สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนดิจิตอลนะครับหรือโทน DCS นะครับของ Spender TM 431 DTV Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับวิธีใส่โทนดิจิตอลนะครับหรือโทน DCS นะครับเวลาใส่โทนนะครับท่านจะใส่ได้ 2 แบบนะครับก็คือ 1 ใส่ในช่อง Memory ก็ได้นะครับ2นะครับใส่นอกช่อง Memory ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับ VFO ก็ใส่ได้นะครับผมจะแนะนำเป็นในช่อง VFO นะครับวิธีใส่โทนดิจิตอลหรือโทน DCS ให้ทำแบบนี้นะครับ กด DCT นี่ครับกดไป1ทีนะครับปุ๊บมันจะขึ้นตัว T นะครับไม่เอานะครับกด DCT อีก1ทีครับปุ๊บอันนี้มันจะเป็น THQ ก็ไม่เอานะครับกดซ้ำอีก1ทีครับปุ๊บเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับท่านก็เลือกได้นะครับเนี่ยครับอันนี้มันมีอยู่ประมาณ50โทนนะครับเลือกมา1โทนนะครับเสร็จแล้วนะครับให้กดเซต1ทีครับปุ๊บเรียบร้อยครับนี่เห็นไหมครับอันนี้ใส่โทนในช่อง VFO นะครับถ้าใส่ในช่อง Memory ก็กด V ทับ M ครับปุ๊บนะครับเข้าโหมดช่อง Memory ก็เลือกมาช่องใดช่องหนึ่งนะครับผมเลือกช่องที่3นะครับเสร็จแล้วก็กด DCT ครับ1ทีครับปุ๊บนะครับกดซ้ำอีกอันนี้เป็นตัว T กด DCT อีกนะครับTHQ ก็ไม่เอานะครับกดซ้ำอีก1ทีเป็นตัวนี้เลยนะครับเลือกมา1โทนครับมันมี50โทนเหมือนกันนะครับโทนไหนก็ได้นะครับใส่ให้ตรงกันนะครับนะครับท่านมี5คนนะครับในกลุ่มของท่านนะครับช่องตรงกันนะครับช่องตรงกันโทนตรงกันนะครับท่านก็จะสื่อสารกันได้ภายใน5คนนะครับคนนอกก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับนี่คือข้อดีของการใส่โทนครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ